การพัฒนาระบบการดูแล ผู้สูงอายุให้มีคุณภาพ ครอบคลุมทั้งด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และการฟื้นฟูสมรรถภาพ และการส่งเสริมคุณภาพชีวิต จึงเป็นภารกิจสำคัญ ที่เรามุ่งมั่นดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเทศบาลเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งเป็นเมืองที่มีประสบการณ์ และความก้าวหน้าในการดูแลผู้สูงอายุ ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วยยกระดับการทำงานของเราให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การเยี่ยมชมโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ในวันนี้จะเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้และแนวปฏิบัติที่ดี และนวัตกรรมด้านการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าจะนำไปสู่การพัฒนาความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมในอนาคต